สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับใครที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมแล้วก็คนที่เข้ามาติดตามเราใหม่เนาะเราถ่ายแบบ real เลยครับผม realistic เราถ่ายแบบสมจริงเลยนะอ่ะไม่มีการตัดต่อนะครับผมเราถ่ายแบบสินค้ายังไงเราก็ส่งไปแบบนั้นนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอื้องสายตัวนี้เป็นเอื้องสายที่หายากมาก หายากมากๆค่ะเพราะป่ามันปิดนะฮะแล้วนี้ผมได้มาแค่ประมาณ แค่ยี่สิบกว่ากิโลนะครับผมสำหรับเอื้องสายมรกตดูชื่อสิฮะฟังชื่อดอกสีเหลืองนะฮะแต่ทำไมเขาชื่อเอื้องสายมรกต มรกตสดสวยเขียวขจีนะฮะเอื้องสายมรกตเป็นกล้วยไม้ที่หายากมากครับผมแบบนี้เลยเอื้องสายยาวมากต้นใหญ่ แบบนี้ คือสายสามารถยาวได้เป็น ถ้าพูดตรงๆถ้าเอาไปมัดไว้สูงอะค่ะเป็น หกเจ็ด เมตรเลยก็ยาวได้ ไม้สมบูรณ์มากครับผมไม้มาแบบสมบูรณ์มากสำหรับเอื้องสายมรกตเลย เอื้องสายมรกตเนาะแบบนี้ สายมรกตนะครับผมดอกสีเหลือง ดอกสีเหลืองสดนะครับผมดอกสีเหลืองสดสวยเลยหายากครับผมเวลาปลูกให้ปลูกห้อยหัวลงมาแบบนี้เลย ให้ปลูกห้อยหัวลงมาแบบนี้เลยสูงๆครับเขาก็จะทิ้งสายยาวลงมาเห็นไหมความยาว เวลาเขาออกดอกเขาจะออกมาทุกช่อเลยครับผมช่วงนี้กล้วยไม้เขาจะคลายน้ำเขาก็จะมีความซูบหน่อยนิดนึงแต่เห็นไหมครับเขากำลังแทงช่อใหม่ยอดใหม่ออกมา และรากคือสมบูรณ์มาก รากคือสมบูรณ์มากสายมรกตครับผมใหญ่ยาวสวยนะครับผมใหญ่ยาวสวยเลย ใหญ่ยาวสวยแล้วทิ้งใบแล้วเตรียมออกดอกด้วยบ้านผมออกดอกแล้วครับสายมรกตผมลืมพาไปดู เรื่องสายมรกตแบบนี้นะครับผมใหญ่ๆยาวๆเลยผมจัดจำหน่ายนะครับผมราคา เรื่องสายมรกตตัวนี้เลยหนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยบาทนะครับผมหนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยบาทเท่านั้นเองส่งฟรีส่งฟรีนะครับผม พิเศษเลยสามกิโลกรัมเหมือนเดิม สองพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมเอื้องสายมรกตตัวนี้หายากครับผม ผมหามาอยู่นี่ประมาณหลายเดือนแล้วประมาณหลายเดือนแล้วครับผมตรงนี้คนคนหาคนงานของผมไม่ค่อยสบายเนาะตรงนี้เลยใครที่สนใจ add ไลน์ทักแชทมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หรือโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเอื้องสายมรกตตัวนี้ดูสิคะรากสมบูรณ์หมดเลย รากสมบูรณ์หมดเลยนะฮะแล้วมียอดใหญ่ขึ้นมายอดใหม่ขึ้นมาแตกขึ้นมาคุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายค่ะเพราะเขามียอดใหม่แตกขึ้นมาอย่างนี้หมดแล้วนะฮะยอดเก่าก็ทิ้งไปเพื่อเตรียมออกดอกงานสวยสมบูรณ์มากครับผมเป็นแบบนี้เลยเอื้องสายมรกตไซส์นี้เอาไปแบบนี้ก็จะได้แบบนี้เลยอันนี้งานกอนะฮะเป็นกอเอื้องสายมรกต อันนี้ไซส์เล็กก็ไปปลูกเวลาห้อยๆสำหรับใครไม่มีพื้นที่สูงมากปลูกใส่กระถางหรือปลูกต้นไม้ใส่แขวนบนต้นไม้ได้จะมาเลยครับผมมาดูตรงนี้ยอดใหม่แตกหมดเลยทั้งหมดเลยครับผมมียอดใหม่แตกหมดเลยทั้งหมดและรากสมบูรณ์มาก รากคือสมบูรณ์มากครับผมรากคือสมบูรณ์มากอันนี้ผมขอแนะนำนะครับผมผมขอแนะนำก่อนสำหรับใครที่ซื้อกล้วยไม้ป่าของเราผมอันนี้ต้องเข้าใจนะว่ากล้วยไม้ป่าเขาอยู่บนป่า เขาไม่ได้รับการบำรุงนะฮะมันอาจจะไปแบบเหี่ยวๆแห้งๆแบบนี้เพราะมันถูกกระชากมาจากบนต้นไม้นะฮะตรงนี้เลยนะกว่าจะได้มาผมต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะมีความไม่ สวย อย่างที่คุณคิดแต่คุณเอาเขาไปฟื้นฟูเองถ้าคุณอยากได้งานสวยดอกสวยดอกแปลกหายากคุณไม่ผิดหวังสำหรับกล้วยไม้ป่าเขาทนครับผมเขาทนมากเขาอยู่บนภูเขาเป็นปีๆฝนไม่ตกเขาก็ไม่ตายค่ะเขาก็เกาะของเขาอยู่อย่างเงี้ยห้อยหัวลงมานะครับผมเป็นยาวๆแบบนี้เลยสำหรับเอื้องสายมรกตนะ วัสดุปลูกเลยคือกาบมะพร้าวสับกาบมะพร้าวสับครับผมใส่กระถางแขวนหรือใส่ไม้แขวนหรือจะใส่ปลูกติดกับต้นไม้เลยก็ได้แบบนี้ แขวนลงมาเลยแบบนี้ผมปลูกไว้ครับผมผมปลูกไว้ ออกดอกและออกดอกปลูกง่ายครับผมเขาชอบร่มรำไรนะสำหรับเอื้องสกุลสายทั้งหมดนะครับผมสายมรกตนี่ก็ชอบร่มรำไรเช่นกันดูยอดใหม่สิฮะสวยๆยอดใหม่สมบูรณ์มากค่ะยอดใหม่สมบูรณ์มากสำหรับเอื้องสายมรกตนะครับผมและกำลังทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกนะยาวๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจทักแชทหรือ add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หนึ่งกิโลแปดร้อยบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สามกิโล สองพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มทักแชทหรือ add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หรือโทรมาได้เลยครับผมยอดใหญ่ๆแบบนี้เลยโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หรือทักผมไปที่เพจบาบูสินค้าเกษตรเรามีกล้วยไม้ป่านำเข้าทุกชนิดนะครับผมกล้วยไม้ป่าหายากนะไปให้ทุกคนปลูกถึงบ้านกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสำหรับใครที่สนใจเอื้องสายมรกตดอกสีเหลืองสดสวยนะครับผมดอกสีเหลืองสดสวยนะครับผมหายากครับผมหายากไม้สมบูรณ์เป็นกอนะครับผมเป็นต้นใหญ่นะเราไม่ขายไม้เล็กพร้อมออกดอกเลยแน่นอนนะครับผมพร้อมโอ้ยตุ่มดอกเหรอครับ มันเป็นตาดอกแล้วนะฮะตุ่มดอกกำลังออกแล้วเนาะใครที่สนใจทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ดูสิฮะแต่ละสายยาวมาก ยาวมากครับผมสายมรกตหนึ่งกิโลแปดร้อยนะสามกิโล สองพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสายมรกตทำไมถึงชื่อสายมรกตเนี่ยครับผมขี่สายเขาเขียวเหมือนมรกตนะครับผมสายเขาเขียวเหมือนมรกตนะครับแต่ดอกเขาสีเหลืองนะตรงนี้สนใจทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์เดียวกันนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วผมยังไงผมฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วก็กดไลค์คนละไลค์ให้เราด้วยนะคลิปนี้ช่อง Pos A Channel ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสายมรกตสายมรกตครับ โอ้